สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูจานสายเอ็นสำหรับใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยนะ เราซื้อมาแล้วก็ ยังใช้ไม่ได้นะครับ เขาก็แถมนี่มาให้นะ แถมอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะว่า มันมันสั้นเกินนะ ผมใช้จะยาวกว่านี้นะครับ ผมใช้ นี่ผมจะตัดประมาณสองเท่าเนี่ยนะไว้ใช้งานงานการเกษตรนะอย่างนี้ ผมไม่ใช้แล้วครับก็ทิ้งไปนะ ก็ พวกเรา ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยใช้ที่แถมมานะครับ เพราะว่ามันมันสั้นเกินนะครับ อ่า เนี่ยเราก็จะมาโมดิฟายเพื่อให้ใช้งานได้ดีนะครับ โมดิฟายอย่างไรเราเดี๋ยวมาดูครับมันมันไม่ใช่ไม่ทนนะ คุณผู้ชมมันก็ทนแต่ว่า เราอยากให้ทน ทนกว่า ทนอยู่กับเรานานๆนะครับคุณผู้ชมนี่ขนาดใบมีดนะยังไม่ค่อยนี่ใบมีดหนาไม่หนาเนี่ยหนาสองมิลนี่ เราใช้ไปรับไปฝนไปมันก็หมดไปนะขนาดใบมีดนะครับ มันก็ยังเหลือแค่นี้รุ่นนี้ผมไม่ใช้แล้วครับเนี่ย อันตรายนะครับไปโดนก้อนหินมันจะหักนะตัวนี้นะครับ มันก็เป็นมันก็ทนดูนะฮะแต่ตัวนี้เราเลิกใช้แล้วครับเนี่ยตัวนี้นะมาให้ดูนะครับใบมีดอย่างนี้เราไม่ใช้ละ เราก็จะมาโมดิฟายนี่ อันนี้มันมีรูอยู่แล้วก็ดีครับแต่เราจะมาเจาะเพิ่มอีกหนึ่งสองสามสี่สี่รูนะครับมาเจาะเพิ่ม เพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ เราเจาะเพิ่มเราก็ต้อง มาตอกนะอืม ตอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ตอกแบบนี้นี่รอหารอยตอก เพื่อให้มันเป็นรอยเพื่อจะ เอาดอกสว่านเบอร์เล็ก เจาะเข้าไปนะครับ นี่จะเป็นตะปู อ่าตะปู ตะปูคอนกรีตนะฮะ ตะปูคอนกรีตมันจะแข็งนะ อ่าให้มันเป็นรอยเข้าไปเราก็เจาะ จะได้แล้วนะเจาะด้านด้านนี้ก็ได้เจาะด้านนี้ก็ได้ เจาะลงไป เราจะเจาะยังไงครับมันเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนี่ยเบอร์ไปสั้นๆอย่างนี้มันทนฮะแบบนี้อย่าเพิ่งเจาะมันจะหักได้นะฮะอันนี้นะ เอาดอกที่มันหักแล้วมาแต่งเอาแต่งเอาครับมันจะทนมากนะ เพราะความสั้นของมันจะทำให้เรามันทนครับ เอา จะเจาะอย่างไรมาดูกันครับ เราไม่ตัดคลิปนะครับอาจจะถ้าเป็นงานแบบนี้มันจะใช้เวลาหน่อยนะครับคุณผู้ชม มันก็หนานะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่หนานะฮะเอาหน้าดูมันแข็งเลยครับ ทั้งแข็งทั้งเหนียวนะ นี่ ถ้าดอกยาวเลยหักไปแล้วนะครับ คุณผู้ชม เรื่องความเหนียวความแข็งนี่สุดยอด แต่ถ้าไปโดนก้อนหินก้อนนี้มันไม่ทนนะครับเพื่อนๆ เพราะแรงเหวี่ยงมันเยอะนะครับ แรงเหวี่ยงของเครื่องมันแรงครับ แข็งไม่แข็งนะคุณผู้ชมดูดู ดอกเกือบจะไหม้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ใช่มันไม่แข็งนะครับคุณผู้ชม ไม่เข้าแล้วครับเนี่ย ต้องเปลี่ยนดอกแล้วครับ ดอกสั้นๆไหมดอกสั้นๆมีไหม ดอกสั้นๆเบอร์ใหญ่ๆไม่มีแล้วคุณผู้ชม อันนี้ก็ดอกอันนี้มันดอกเจาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดูมัน แปลกๆดิ นี่ไหวไหมมันเบอร์เล็กเกินนะครับ เบอร์นี้เริ่มไม่คมแล้ว เอารอมันหายเย็นก่อนนะลองทดลองดูมาหายเย็นก่อนนะ มันร้อนมันก็เจาะไม่เข้านะ หายแล้วเอาเอาลองดู เออ มันร้อนเจาะไม่เข้าครับ เดี๋ยวก็ผมหาไม่วิธีนะครับต้องนำไว้ก่อน ทั้งเหนียวทั้งแข็ง นี่ต้องอย่างนี้ คุณผู้ชมต้องอย่างนี้ อ่าต้องอย่างนี้ต้องเจอแบบนี้ นี่แบบนี้มันมันเข้าให้รู้ไป นี่ นี่ท่านผู้ชมไม่เข้าให้รู้ไป ก็ถือว่า เหล็กทั้งเหนียวทั้งแข็งเอาเรื่องครับ นี่ก็ต้องหาไอ้ตัวนี้เนี่ยครับเอามาเล่นนี่ โอ้โห ของผมก็เริ่มจะหมดแล้วครับ ต้องหาไปซื้อมาซื้อเพิ่มนะครับไอ้ลูกรีเวทนะครับ ใช้ไปใช้ไปก็หมดไปนะ ไม่ได้ซื้อเติมนะครับ ใช้แปดตัวนี่ เออนี่มีนี่ตัวนี้นี่เอา มีอยู่ครับมีอยู่ รอดชีวิตเรารอดอยู่ นี่ มันมีของเล่นแบบนี้ครับ อืม อันนี้อยู่ด้านในตรงแบบนี้แบบนี้ครับอยู่ด้านใน อ่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่ แหวนตัวเล็กหาซื้อใน Lazada มีครับ อ่า เราก็ใช้ตัวนี้ รัดเข้าไปนะครับ นี่ เสร็จแล้วแบบนี้ก็ต้อง ต้องมาตีซ้ำนะครับต้องมาตีซ้ำ ตีแบบไหนครับมันต้องมีเครื่องมืออีกแล้วครับ นี่ครับ ผู้ชม มันต้องใช้แบบนี้มันถึงจะนี่ ต่างเหล็กแบบนี้นะครับตีนะครับอย่างนั้นมัน ไม่รู้จะตีกับอะไรนะครับ อ่าเท่านี้แล้วครับ เราก็ทำไป ทั้งหมดก็แปดตัวนะครับ เราก็ทำไปสักแปดตัว เอาทำอีก เราเลือกมาก่อน อ่า มันจะมีแหวนเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับผสมกันนี่แหละครับ สี่ นั่นเจ็ดแล้วเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอ้าวเรียบร้อย เราก็ทำไปทุกตัวทุกตัวนะครับนี่ทุกตัวเลยนะเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ อำลา เพื่อนๆที่รักไปก่อนนะครับทำแบบนี้นะครับ เราถึงจะใช้งานได้ดีครับ บ๊ายบายครับ